18อุ๊ยมาอีก5มาอีก5มาอีก5ก็เป็น153 153 155 156โอ้โหลาบูบูแจ๋วว่ะลาบูเทระบบ อุ้ยเท่าไหร่แล้ววะมาอีกหนึ่ง ทุกคนผมลืมเมื่อกี้ผมพูดคำว่าอะไรเท่าสุดท้าย157ก็เป็น158เพราะว่ามาอีกหนึ่งโอเคครับ158ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด158 158อีกเพียงนิดเดียวเท่านั้น158 158โอ้ยเริ่มง่วง อุ้ย เริ่มง่วง อุ้ยทำไงเนี่ย ไปง่วงซะแล้ว158ครับ158ครับ อีกไกลไหมครับไม่ไกลครับ แม่ใหม่อายุเท่าไหร่แม่ไม่ให้บอก158ก็เป็น160 160 160เหลือ40ใบครับ ทุกคนอีก40ใบสุดท้ายจะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย โอ้ยเริ่มง่วง <coughs> แม่สองแดงขอบคุณครับก็เป็น160บาท เอ้ย160ใบ 160 ใบแล้วทุกคน ผมจะได้ไหมอะ 200 ใบวันเนี้ย ผมเริ่มง่วงแล้วอะ เริ่มง่วงแล้วอะ 162 มาแล้ว 162 แล้ว ถ่านหมด เริ่มเอนแค่นั้นแหละ หุ้ย น้องฟอย โอ้ my god เฮ้ย น้องฟอยเกินไปเปล่า โอ้โห โอ้โห น้องฟอย ปิดให้เลยเหรอ ทุกคน ปรบมือให้น้องฟอย แล้วก็ปรบมือให้ตัวเองทุกคน โอ้โห ทุกคนมีพลุ จุดพลุ จุดพลุ ปุ้งปุ้ง น้องฟอยปิด 40 ใบอะ ทุกคน แล้วเขาตุ้งมาแล้วนะ โอ้โห โคตรทัดใจเลย โอ้โห ขอบคุณนะ FC ทุกคนก็ชื่นใจไปตามๆ กัน โห ขอบคุณครับ โห ขอบคุณนะ โคตรทัดใจเลย โห น้องฟอยโคตรตึงเลยอะ น้องฟอยแบบ สุดๆ ไปเลยว่ะ น่ารักที่สุด รักกฤษดาไปนานๆ นะคะ ขอบคุณน้องฟอย ขอบคุณน้องฟอยน่ารักมาก โอ้โห ขอบคุณมาก ความหวังของ FC โอ้ โอ้ขอบคุณนะ น้องฟอยสุดยอดมากๆ โอ้ สุดยอด งง โอ้เทพ มหาเทพ อันนี้เขาเรียกมหาเทพ คือ เขาตรงมาแล้วด้วยอ่ะ30ใบอ่ะแล้วเขาปิดอีก40อ่ะเป็น70ใบอ่ะคนเดียวอ่ะ ขอให้น้องฟอยรวยๆกว่านี้ร้อยเท่าพันเท่า ขอบคุณมากๆนะฮะ ขอบคุณทุกคนครับนี่โค้งนี้เลยเพื่อนถูกต้อง ทุกคนครับ ผมขอบคุณมากๆนะที่ตุงให้ผมมาตอนนี้ผมใกล้จะถึงงานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถึงงานผมก็จะไปหาอะไรกินนะครับแล้วก็แต่งหน้าเล่นลิเกวันนี้นะครับเต็มที่ฝากทุกคนนะครับช่วยติดตามทางไลฟ์ด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับกฤษดาด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานบ้านบารมีด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมดีใจมากๆเลยวันนี้ได้200ใบตามเป้าหมาย2วันแล้วนะครับ สุดยอดเลยนะครับวันนี้พรุ่งนี้เจอกันรับรีขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณมากๆครับ ก็ก่อนถึงงานนี้ก็อาจจะงีบนิดนึงนะครับได้สัก10นาทีก็ยังดีนะครับเพราะว่าประมาณอีก20นาทีผมจะถึงงานแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับของกฤษดาทุกคนนะครับผมรักทุกคนนะครับ ผมรักทุกคนมากๆนะครับ บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณนะครับ